THAI IDOL
ชื่อไวทยากรกวางคำครับ ชื่อเล่นชื่อบาสครับ ผมเป็นลูกชาวนาครับทำนาอยู่กับพ่อ แล้วแม่ก็รับราชการอยู่ที่กรุงเทพครับ แล้วก็คือแม่ต้องขับรถมาทุกวันเสาร์อาทิตย์ต้องขับมามอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพมาที่อยุธยาเนี่ยครับ ซึ่งมันไกลมากแล้วก็ขับมาทุกวันแล้วแม่ก็กลับดึก ก็เลยย้ายถิ่นฐานตัวเองเข้าไปอยู่ในกรุงเทพกับแม่ครับ ก็ตอนแรกก็อยู่แบบสุขสบายดีครับ ก็มามีมรสุมชีวิตตั้งแต่พี่ครับ เพราะว่าพี่เนี่ยพอเริ่มเข้าปวช ปวสเขาเกครับ แล้วทีนี้ อยู่บ้านไม่กินข้าวครับ กินแต่พวกขนม โรคที่ตามมาก็คือเป็นโรคไตวายครับ ชีวิตก็เลย จมลง ก้นดิ่งเหวเลยครับ จากแม่รับราชการครับ มีงานประจำอยู่แล้วก็ต้องพลิกตัวตัวเองมาเป็นคนเก็บขยะขายครับ ส่วนพ่อก็ขายของขายข้าวโพด ย้ายบ้านไปย้ายไปตลอดย้ายตลอดแบบว่าเหมือนคนเร่ร่อนนะครับ เป็นกำลังใจกับครอบครัวครับ เพราะว่า ถ้าเราหยุดอย่างเงี้ย ถ้าพี่ไม่ฟอกไตพี่ก็ต้องตายครับ คนบอกว่าเราเป็นเสาหลักของครอบครัวก็รู้สึกภูมิใจครับ เพราะว่าเราได้เป็นเสาหลักของครอบครัวแล้ว เราต้องทำให้เต็มที่ครับ เราจะปล่อยให้คนข้างหลังต้องลำบากไม่ได้ครับ เราต้องประคองกันไปให้ตลอดรอดฝั่งครับ ประคองให้ครอบครัวไม่จนไม่เจ็บ ไม่ต้องให้ใครมาดูถูกมาเหยียดหยามครับ เป็นคนในสังคมที่ดีแล้วก็ ถึงแม้เราจะไม่ได้รวยล้นฟ้า แต่เราก็ไม่อดตายครับ ความสุขทุกวันนี้หรอครับ ก็ ครอบครัวครับ เพราะได้เห็นเขาอยู่สุขสบายครับ